มาดูเครื่องขยายรุ่นนี้ครับ มอสเฟท ห้าร้อย ดับเบิลยู อ่ามันเป็นรุ่นคลาสสิกเนี่ยนะเนี่ยผมต้องยกตัวอย่างเครื่องขยายเสียงแบบคลาสสิกแบบนี้มาเลยนะครับนะลูกบิดก็ไม่มีนะครับ เนี่ยมันต้องสุดยอดแน่เลย วี ยู ยังเป็นแบบเข็มอนาล็อกอยู่เลยเห็นไหม ว่าจะต่อสายลำโพงก็ต่อไม่ได้หรอกนะครับ อ่าเนื่องจากว่าลูกค้าเก็บไว้นานนะครับไอ้นี่ก็หลวมๆกันหมดแล้วละครับเนี่ยมันต่อไม่ได้แล้วครับ ก็เลยไม่ได้ลองเสียงก่อนแกะเครื่องเลยนะสายอะไรก็ไม่รู้หนวดๆอยู่เนี่ย โอ้โหสุดยอดจริงเลยนะครับผมคงจะต้องเข้าแกะดูข้างในนะครับหรือว่าจะส่องจากด้านนี้เห็นด้วยเอารู้นะครับนะ <laughs> โอเคครับมาซ่อมเครื่องขยายรุ่นคลาสสิกเนี่ย คลาสสิก เก็บไว้นานนะครับเก็บไว้นานมากเลยโอ้ฝุ่นเพียบเลยครับนะ สายที่เห็นออกไปข้างนอกก็คือสายลำโพงนั่นเองเพราะว่าจุดต่อลำโพงข้างในไม่ค่อยได้การนะครับ ไม่ได้การเลยครับนะ เป็นเสียงแหบข้างหนึ่ง เป็นเสียงแหบ อาการเป็นเสียงแหบนะครับ power มอสเฟท เสียงแหบ คงจะต้องไปดูต่อไปว่าเป็นเพราะอะไรเนี่ย ด้านนี้ นะครับนะ ผมก็ถอดภาคขยายตัวนี้ออกมาได้โดยการรื้อออกมาหมดทุกเส้นเลยนะครับถึงจะสามารถที่ออกมาได้แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ในการรื้อออกมาได้แบบนี้มันจะเป็นการลำบากมากที่ผมจะต้องต่อสายสัญญาณนี้เข้าไปต่อสายไฟเข้าไปแล้วก็มาทำการวัดไฟ ฉะนั้นแล้วนะครับอะไรไม่กี่ตัวเนี่ยครับผมก็จะวัดมอสเฟทเลยตรวจสอบเช็คมอสเฟท ตรวจสอบพวกไดนะครับ ส่วนมากว่ามอสเฟทเสียหรือว่าไดนี่ขาดนะครับเนี่ย มันก็จะเป็นอยู่ไม่มากนักนะครับอาการเพราะว่าอะไรมีไม่กี่ตัวนะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราวัดไฟได้นี่ไม่ไม่ขี้เกียจต่อนี่ก็เอาสายนี้ไปต่อแล้วมาวัดไฟก็ได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนนี้ผมก็คงจะต้อง ตรวจเช็คในส่วนของมอสเฟทแล้วก็ ในส่วนของ driver นะครับแล้วก็ต่อสายแล้วก็มาทดสอบนะครับ รวมไปถึง วี อาร์ ตัวนี้ก็มีปัญหาเกี่ยวกับการเกิดสนิมขึ้นมาแล้วนะครับนะ อาร์ ตัวนี้ก็พังเสียหายไปแล้วเนี่ยแตกเลย C ตัวนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ แลบลิ้นคลาดนะครับเห็นไหม นะครับนี่คือสิ่งที่จะทำนะครับแล้วก็ปัดฝุ่นซะหน่อยนะครับ แล้วมาดูกันว่ามอสเฟทเขาใช้เบอร์อะไรกันยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นเครื่องขยายเสียงซึ่งมันมีการเสียหายแบบนี้นะครับอะไหล่เป็นแบบนี้ ก็เปลี่ยนออกก่อนเลยนะครับนะคือแบบนี้มันเสียแล้วนะฮะ ถ้าถ้ามันยังปกติอยู่มันก็จะเป็นสวยๆแบบนี้นะครับ <laughs> มันแลบลิ้นแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่มันเสียแล้วนะครับก็เอาออกก่อนเลยนะครับนะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมันมี <laughs> นี่ข้างในเป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็ เปลี่ยนเลยนะครับ อา ตัวนี้ก็สิบโอห์มนะครับเนี่ยเห็นเขาพิมพ์ไว้อยู่เนี่ยนะครับ C ตัวนี้ก็แตกนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็เปลี่ยนออกก่อนเลยนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาดูว่าไอ้ตัวไหนมันเสียต่อไปอย่างนั้นนะครับคือตัวไหนที่มันเสียลักษณะนี้ก็เอาออกก่อนเลยนะครับ เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ R นะครับ R ผมก็ไปตัดขาไปแล้วล่ะ <laughs> นะครับ การใส่ R นี่ครับเพื่อนๆก็จะเห็น เห็นการใส่ R ประเภทที่ว่าใส่ลงไปแบบนี้นะฮะ ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ R สมุนทางไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ปัญหาของมันคือ R ตัวนี้ถ้ามันเกิดความร้อนสูงมากแล้วมัน มันไหม้นะครับ ถ้าเราใส่ ใส่ด้านนี้นะครับนี่หันด้านนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ ด้านนี้มันจะร้อนนะแล้วมันก็จะทำให้แผ่นวงจรนี้เสียหายเห็นไหมครับ ดำๆเนี่ย เพื่อนๆก็อาจจะกลับข้างครับ หรืออาจจะกลับด้านนี้ก็ได้ ใส่ใส่ด้านนี้ไม่ไม่แนะนำเนี่ย อ่าด้านนี้เพราะความร้อนไม่ออกตรงนี้ครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ มันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ใส่แล้วมันจะดูไม่สวยแค่นั้นแหละครับ ไม่สวยก็ไม่เป็นไรฮะดีกว่าวงจรมันจะทะลุ คราวหน้า หรือว่าอาจจะ ขายังไม่ตัดก็จะลอยขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ สูงขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับ แจ๋วเหมือนเก่านะครับนะลองเอาไปทำดูนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ลายวงจรไม่ให้แผ่นวงจรมันเป็นดำๆแบบนี้นะฮะ แล้วทีนี้นะครับ เอา R เอาอะไรใส่แล้วเอา C ใส่แล้วนี่ครับ แล้วก็มาวัดดูพวกทรานซิสเตอร์ไดต่างๆนะครับ ทรานซิสเตอร์ไดต่างๆผมเห็นเป็น สามห้าศูนย์ ขาดไปนะครับตัวไดนะครับ ก็วัดเหมือนทรานซิสเตอร์ธรรมดาทั่วไปทีนี้ ก็จะมาเป็นในส่วนของ มอสเฟท นะครับ คือทรานซิสเตอร์เราวัดได้แล้วนะครับเพื่อนๆวัดเป็นแล้ว ผมวัดเห็นเป็นสามห้าศูนย์ขาดไปนะครับ เฟสมันเป็น เจ ห้าสิบ นะครับ แต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยแกะให้ดูไม่ได้เลย มันบังอยู่นะครับนะ <laughs> มันมี J กับ K นะเฟสเนี่ย นะครับแล้วทีนี้มาดูการวัด มอสเฟท นะครับ การวัด มอสเฟท นี่ก็ต้องแกะสายออกมาก่อนนะครับ R อยู่อย่างนี้นะครับ R R มันจะอยู่ขาเกตนะครับนะ นี้ตั้งมิเตอร์มิเตอร์แบบเข็มฮะ คูณสิบโอห์มนะครับ แนะนำว่าเป็นสิบโอห์มนะครับ แบบนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้ไม่แนะนำนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็มาดูว่าขาไหนมันขึ้นบ้าง เห็นไหมครับ นี่ drain นี่ซอสนะ ดูนะครับ ขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้ ถ้าเกิดเอาสีแดงมากระตุ้น ตุ้นขาเกตนี่นะ กลับไปต้องขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เอาไปกระตุ้นขาเกต กลับมาจะต้องลงนะครับ ลงจนมิดจีหลีเลยนะ เห็นไหมครับ นี่เห็นนะ นี่นะครับ เห็นไหม ลงมิดจีหลีเลย เอาแดงเนี่ยมากระตุ้นเกตบ้าง กลับมา ขึ้นนะครับ เอาดำมากระตุ้นเกตบ้าง ลงนะครับ ตัวนี้ดีนะครับ แบบนี้ดีนะครับ นอกเหนือจากนี้เสียนะ นี่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ลง ขึ้น ลง ขึ้น นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะ เนี่ย ลง อย่างนี้ ขึ้น นะครับ นี่ลง นี่ขึ้น นี่ลง นี่ขึ้น ดีนะครับ อีกข้างก็คงจะเหมือนกันนะ การเช็คเหมือนกันเลย แต่ว่ามันเป็นคนละชนิดกันนะครับ ก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่พูดง่ายๆก็คือมันเป็นคนละชนิดนะ นี่ครับ อย่างตัวนี้นะครับ มอสเฟท นะครับ ใส่มาสี่คู่นะครับนะ ผมก็เปลี่ยนมอสเฟทมานะ สิบ เอ็น สองศูนย์ นะครับ ได้เบอร์นี้มาใส่ เห็นไหมครับ วงจรก็จะยากขึ้นมากว่าที่ซ่อมอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ มีใบอัดมีอะไรเยอะแยะเลย ความละเอียดของเสียงอะไรก็มากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วล่ะ เป็นเครื่องขยายรุ่นเก่าเลย มอสเฟท นะตัวนี้ หน้าตาเครื่องก็เป็นแบบนี้นะ นะครับ เป็น power mix นะครับ สำหรับแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้นะมอสเฟทเสียเลยนะครับ เสียหมดทั้งสี่ตัว สี่ตัวนี้มันก็จะเป็นแปดตัวนะครับ คือมอสเฟทนี่ขายมาเป็นคู่อยู่แล้วนะครับนะเสียตัวเดียวก็ต้องเปลี่ยนทั้งสองเลยนะครับ เป็นแบบนั้นนะ
คือดังปูดอกนอนของนอนหลายกินมันหล่น
เออไฟมันงามเลย
ใส่ใจบัดนาทิมดอกใส่น้ำติงอ่อยกระปงโซน
นี่อย่างเช่นตัวนี้นี่ก็เป็นเครื่องขยายเสียงทรานซิสเตอร์นะเนี่ยตัวนี้นี่มันเป็นโปรเทคเนี่ย ตัวนี้สวยนะครับ มันมีเนี่ย มีจอด้านหน้าด้วยนะ นะ <laughs> protect channel B นะครับมีปัญหา เป็นทรานซิสเตอร์นะครับเห็นไหม เป็นทรานซิสเตอร์ เนี่ยไอสิ่งที่ทำอยู่นี่มันเป็น มอสเฟท ง่ายนะครับวงจรนี้ง่ายกินง่ายไอพวกทรานซิสเตอร์โอ้ยกว่าจะแกะออกมาได้เลยครับเนี่ย <laughs> โอ้ จัดไปครับมันเป็นฤดูการซ่อมแอมนะครับนะเวลานี้เป็นฤดูการซ่อมแอมเลย C ตัวนี้ เห็นไหมเห็นไหม ทำงานร่วมกันกับ อาร์ สิบ โอห์มนะครับ เห็นไหมเห็นไหม อ่านะครับนะ มันอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ R ลายวงจรก็จะมานี่นะครับ นะครับ มันเป็น อะไรอ่ะป้องกันการ oscillate นะใส่ไว้เพื่อไม่ให้มัน oscillate เวลามันต่อสายลำโพงยาวๆพวกนั้นนะนะ พวกที่มันมีเสียงแหลมอะไรมันมามันเป็นเสียง G เสียงอะไรเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ไม่ดีไม่ดีก็เลยต้องมีนะครับ นี่เลยใส่เข้าไปแล้วนะครับแบบนี้นะครับนะ ที่เปลี่ยนไปก็ มี เนี่ย เอ็ม เจ อี สามห้าศูนย์มันขาดนะเสียงมันแหบมันขาดวัดดูแล้วมันขาด มอสเฟทยังดีอยู่แต่ทีนี้ก็คงจะต้องมาลุ้นว่า มาลุ้นว่ามันจะดังไหมนะครับนะเครื่องนี้นะครับนะ นี่เปลี่ยนไปนะครับ ถามว่า วี อาร์ ตัวนี้ปรับอะไร วี อาร์ ตัวนี้ปรับ bias มันนะ ปรับการกินกระแสเฉื่อย เวลาเครื่องมันไม่ทำงานไม่อะไรเนี่ยช็อต input ลงกาวนี่ไว้ แล้วก็มาปรับตัวนี้ให้มันกินไฟ มันกินไฟน้อยๆหน่อยมันถึงจะไม่ร้อน นะครับ เนี่ยเอาหลอดเอาหลอดไฟมาใส่เข้าไป หรือจะวัดไฟ โอ้วัดไฟไม่มี R ให้วัดก็ดูหลอดไฟมันติดสว่างขึ้นมากน้อยเพียงใด ถ้าสว่างมากเสียงมันดีนะเสียงมันดีแต่ว่ามันจะทำส่งผลให้เกิดความร้อนขึ้น ก็ปรับให้มันลงน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับจนเสียงคิดว่าพอยอมรับได้นะ อ่าโอเคครับพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายเอาเครื่องมันมาใส่แล้วลองดูกันว่าซ่อมข้างนี้มันเป็นยังไงนะครับ ทีนี้นะครับก็ต่อสายเข้าไปแล้ว ต่อสายต่อลำโพงเข้าไปแล้วก็จะเปิดลองนะครับเนี่ย ก็คงต้องเปิดลอง มันจะดังหรือเปล่าไม่รู้ยังไม่ได้วัดไฟเลยจะสีลองอย่างเดียว <laughs> แบบนะ แต่ก็คงจะไม่ห่วย ดูวอลลุ่มครับเพื่อนๆนะ <laughs> มีเสียงบื่อเสียงฮัมอะไรด้วยนะครับกาวก็หลูบด้วยอะไรด้วยละมั้งหรือว่ามันจะเป็นที่ไอ ความสกปรก แต่ก็ถือว่าดังแล้วนะครับนะ
เดี๋ยวนี้จังสีเหลียวละน้อน้องเพิ่นว่าแกมันเป็นบุญคุณน้อยดอกนอนหูคือดังปูดอกนอนของนอนหลายกินมันหล่น ใส่ใจบาดาถิ่มดอกใจน้ำตีนหอยกระปงโซน
เนี่ยนะครับ มันก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆผมก็เปิดลองเพลงหมอลำนี่แหละครับ อ่า บางทีหมอลำอย่าไปเชื่ออะไรมากนะครับหมอลำ ปูนอนของนอนหลายตีนมันหล่นละวะบัดเทื่อถิ่มใส่น้ำตีนหน่อยผดปงซ่อน เส้นในพอข่อยมันสิ ปงขึ้นมาขาดยุงสั่นละขาเนาะ เนี่ยครับ ไอ้พวกนี้ก็มีปัญหาเรื่องวือเรื่องฮัมได้นะเพื่อนนะ ความสกปรกอันนี้ครับนะ เพื่อนๆก็ถ้าเป็นแบบนี้เพื่อนก็ต้องล้างออกด้วยนะครับ ฉีดน้ำยาล้างสวิตช์อะไรต่างๆนี่ด้วยนะครับ แอมเครื่องนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้ถึงจะเรียบร้อยพายเรือครับ บนลุ่มอะไรผมก็จะไปไล่เช็คดูนะครับเพื่อน การซ่อมให้ดังนะซ่อมได้มันง่ายอยู่นะครับแอม มอสเฟท นะฮะ มันไม่ได้เหมือนแอมทรานซิสเตอร์นะแอมทรานซิสเตอร์มันต้องไปวัด bias อะไรมากมาย แต่ว่า มอสเฟท ไม่ได้วัด bias อะไรมากมายมันก็สามารถที่จะเป็นไปได้นะครับเพื่อน <laughs> แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเครื่องมันเก่านะครับเครื่องมันเก่า นานแล้วนะครับ เครื่องขยายเสียงนะครับ วัตต์อยู่ที่หม้อแปลงนะครับเพื่อนๆกำลังวัตต์อยู่ที่กำลังไฟแล้วก็กำลังแอมป์ของหม้อแปลงนี้เป็นลำดับแรกนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปนับดูคู่ทรานซิสเตอร์ไปดูคู่ ของ มอสเฟท นะเป็นประการแรกอันนั้นไม่ใช่ดูหม้อแปลงก่อนเด้อเพื่อนเด้อ หม้อแปลงตัวใหญ่ไฟสูงหน่อยวัตต์สูงแน่ๆเนี่ยแล้วทีนี้ค่อยไปเพิ่มทรานซิสเตอร์ไปเพิ่ม มอสเฟท เอาให้มันทนทาน นะครับ แต่ส่วนมากเราไปนับคู่ทรานซิสเตอร์เลยแปดคู่สิบคู่โอ้ยวัตต์สูง <laughs> ดูหม้อแปลงด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คงจะต้องจากไปแล้วนะครับนะเล็กๆน้อยๆจากช่างวิทย์นะครับเดี๋ยว โอกาสหน้านะครับมีกรณีศึกษาที่จะมาเล่าให้ฟัง นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไม่รู้เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย วันจันทร์นะครับวันนี้ โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวพบกัน คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ